สวัสดีครับ กินข้าวกับตำบักหุ่งครับ ข้าวเจ้าฮ้อนเลย ควันออกเลยครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ สุดยอด ใส่แห้ง กินแบบนี้แหละครับ ตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ข้าวเจ้าต้องเป็นร้อนๆ จากหม้อเลยนะครับ เห็นไหมครับ ควัน <coughs> ส้มตำ ตำบักหุ่ง ราดข้าว เมียว อยากกินตำบักหุ่งบ่ กินอยู่บ่ ข้าวเจ้าต้องร้อนๆ ครับ สุดยอดเลย เมียว สุดยอดครับ <coughs> ถ้ามีไข่เจียวร้อนๆ ก็คงดี มันมืดแล้วครับ สวัสดีครับ ไปก่อน